อุ้ยดอกงามๆพี่น้องเอ้ยมึงดู
พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันเข้าอยู่พี่
โอ้ย
อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ย
ตายตายตาย
เป็นหมู่เลยบาดนี้
พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มานะ
ยกขึ้นมาน้องอยู่บนขาดู ดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องจ๋า
สวยๆพี่น้องน้องเอ้ยโอ้ย
ไม่มีใครเห็น
พุ่นน่ะ
ถ้าเฮาบ่เปิดเฮาก็บ่เห็นได้จ้า
น้อง
พุ่นน่ะ
ว่ามันเกิดอ่ะ
มันเกิดจังซี่มันละเกิดจังซี่ ตาดีได้ตาร้ายเสียพี่น้องจ๋าเบิ่ง
น้องเอ๋ยมื้อนี้เฮาก็สิมาหาเห็ดเด้อพี่น้อง มาหาเป็ด
พออีแม่เอ้ย
เอา โอ๊ยตายโอ๊ยตาย
หามาถึงแล้วอยู่ต่อตานี่พี่น้องเอ้ยเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเตี้ย
มึงดู
โอ้ยงามงามงาม
มันออกแล้วเห็ดผึ้งนี่ดินี่ดิ
โอ้
ออกแล้ว
นะ
เอามา
จัดการแม่เอ้ยยุงหลาย
เอาเนี่ยแล้วมา
นี่
เอา
โอ้ย
ถ่ายใกล้ๆดู โอ้ยพี่น้องจ๋าขามางามแท้มึงดู
คายุวันตัวนะ
เออคันยูหวาน
หุ่นหุ่น
นี่เฮาไปเฮ็ดแกงเห็ดกินมื้อนี้นะ
โอ้ยมาอ๋อ
นี่
โอ้นี่ถึกกินถึกเจาะตัวนะ
ถึกกินถึกเจาะ
เจาะปลามันเจาะแล้ว เอารถพี่น้องโอ้ย
เอา
ตัดอีกตัดอีก
เอาเอาสิได้บ่เนาะบัดนี้
บ่เอาไปทิมรถ
ไปเบิ่งก่อน
ทิมรถแม่เอ้ยบ่เอา
เอาเถอะนะไปเลยเถอะนะโอ้นี่ดิอุดอุด
เดี๋ยวนี่ก่อน
อ๋อมันอยู่
ข้าง
โอ้พี่น้องจ๋ามางามแท้มึงดู
งอดอกงาม
เอ้า
แต่ขาเริ่มบ่สวย
ไม่เป็นไร มัน
แต่มัน
แมงบ่เจาะปานใด
เป็นหอยทากมันเจาะ
นี่
ไป
มานี่
นะพี่น้อง
เฮ้ยยับมานี่
ถึกเจาะเบิดเนาะอยู่ดู
ดีนะเฮามาทันมันดี
ก็สวยอยู่นะ
ได้เอาตัดขาเฮาไปอันลิ้มมันที่หลัง ไปตกแต่งเอ๊ะสามดอกแล้วเด้อค่ะ
เพิ่นเด้
มีกำลังใจละลูกมัน
โอ้นี่
แต่เฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่เฮามาเทเดียวนี่เด้อ่ะนี่
อุปุ
ปูปูน้อย
น่าฮักดีพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นะเห็ดอยู่อีกฝากหนึ่งพี่น้องเห็ดงามคักพุ่นละนะเห็ดผึ่ง
ๆไกลหลอดใจคักแท้เจ้าตุปุอยู่
นี่ได้แล้วทีละเฮาว่านี่พี่น้องเอ้ย
มันยังดอกน้อยอยู่เนาะ
น้อยอยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่มานี่อีก
ใช่ คนน่ะพี่น้อง
ดอกน้อยให้อยู่เนาะ
แกกินเอาดอกซี่อะไร กินกำลังแซ่บเออ
ค่อยแซ่บเลย
ไปผัด ใส่นั่นแซ่บได้หรอพี่น้องเอ้ย นะ เนี่ย ได้อีกแล้ว เห็ดยัง
เห็ดมันปูนี่
ใส่
นี่เด้ นี่ นี่นี่
จัดการคุณนะ โอเคดอกใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย <laughs> เพิ่นโอ้ขาขึ้นหน่อยแต่ว่า ฮะ
ขาดน้ำแล้ววะ
ซีเมนต์
แม่น
ผลมาหอดมัน
แม่นดู
แต่มันก็เกิดให้เขาก็ดีแล้วล่ะ
นี่อันนี้ก็งามอยู่เด้นี่
นี่พี่น้องเอ้ย งามงามงาม นะ
เห็นบ่นี่
โอ้มีอี
นี่ตัวน่ะ
กสองดอกพี่น้องเอ้ย
อันดี
พูนนะ
มีเฮาอยู่
มันเด้ไม่อีกบ่นะ
นี่เด้นี่เด้
เออนี่นี่นี่เด้นี่เด้
อุ้ย มันก็มีให้เฮาอยู่ เฮาพอเก็บอยู่
ได้พอต่ออยู่
พอได้คิดฮอดมันอยู่ นี่
นะ
นี่มาทางนี้อีกฝั่งนี้
ตัดขา ให้ถึกเจ้
โอ้ยนี่มันห้อยยังกัดเนาะ
าป้าล่ะ
อันใดขาเอาก็เอาไป อันนี้ไปซะ จบ
นี่นี่น้อย
เอาต่อ
พอเจาะ อย่าให้ลงเหลือโอ้นี่ดินี่ดิโอ้ตายตาย
นี่นะเด้เด้
นี่พี่น้าไปเอ้ย
โอ้ย
มันน้อยอยู่นะ
แห้งหาแห้งหลืบแห้งไปทั่วป่ะนี่
นี่พี่น้องเอ้ยนี่น้อยอยู่เบา
บ่เอาฮะ
ฮะ
นี่ พี่น้องจ๋า
โอ้ยเฮีย
โอ้เด้อ
ดากเจ้าเด้มันบ่
คุณน่ะ
น่ะอยู่ฝากดากเจ้าเป็นบ่นะ
แม่น
เอาไหม
เปิดพมังกั้งพี่น้องเอ้ย
เออนะ
เปิด
โอเค
โอเคให้เราอยู่
เพิ่น เอาอีกแล้วพี่น้อง ว้าย
ว้ายโอ้เด้
อยู่ใกล้กันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่นี่มันบ่ไปไหนดอก
เออ
เขาบ่ต้องไปหาไกล
คุณน่ะ
เอาอยู่ใกล้ๆนี่ละอะ นี่พี่น้อง ยับมานะคะ อยากนี่มาเบิ่งดอกนี่บานี่
เห็น อยากให้เห็นคนเก็บเนาะสู
บ่ต้องเบิ่ง
อู้ดอกนี้งามแท้ไหมเอ้ย
เอาเบิ่งเบิ่ง
ดู
เบิ่งเห็ดก็พอ
คุณน่ะนะ โอ้ย
คุณน่ะ ยังเปิดขึ้น พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋า นี่
คุณน่ะพี่น้องเอ้ย
มันมีให้เฮาอยู่เบิ่งดู
งาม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 
หมากอีหยังบุ
คุณน่ะพี่น้อง
เอามาอีกมานี่
นั่นนะ นั่นนะนั่นนะก็หนาเจ้านะ
โอ้ยโยโยโยเอามา เงียบมาฮะ เพิ่นอยากเห็นชัด้ๆดอกงามๆหันตัวนี้ดิ
เอ ย
น้องจ๋า
อันน้อยด้วยไปหันละมะ
อันน้อยอยู่เฮาบ่ต้องเอาไปหยัง
เออไปหันละ
นะ
ให้มันง่ายขึ้นกว่าเก่าค่อยมาเอา
เออ
มีเพี้ยนเอ่ย
ว้ายพี่น้องจ๋าโอ้ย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 
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยค่อยค่อยค่อยมันสิได้เละ
มันคืออยู่ในหลืบตรงสั้นอด
บ่ฮู้มัน
ดูพี่น้องเอ๋ย
นะ
ดู
นี่นี่
คุณน่ะ อุ้ย
โอ้ยเละแล้วเนี่ย
หมด เอาซ้ำนี่ไปอันนี้ไม่ต้องเอาไปอย่างนั้นลูก ปล่อยมันไปโอ้ยหมดหมด
เอานี่นี่เอา
หู ยุงกันไร
นะ แต่พี่น้องเอ้ยมึงดู
โอ๊ยโอ๊ยพะน่ะพะน่ะพะน่ะ คือทางพี่บ่ได้อ่ะ
มันก็มีพี่น้องเอ้ยไกลๆนะ
แม่นแม่นแม่พุ่นน่ะไปพุ่นน่ะ
เออนั่นละโอ้ย
เอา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 
เอานี่ก้อนเอานี่โอ้ยตายตาย
ดู
โอ้ย
ดอกใหญ่ ใหญ่พี่น้องจ๋า
สวยๆพี่น้อง นะ
มาม่วนกันเด้อเกสรน้อยบ่ได้มาเด้อบ่อยากให้เขาป่า
ยุงหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้ยุงหลาย
บ่อยากให้เขาป่ายุงหลาย
คุณนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นนะ
เก็บเก็บ
นี่
นี่ไปเก็บทางนั้นดิ
พูดนะพี่น้องเอ้ย มาได้พี่น้องพูดนะ โอ้ยเนาะ คักแท้ ดู นะผู้แม่กำลังเก็บเห็ด โอ้ย
อยู่ในอันเหลือพุ่นเนาะสุ
เก็บเละพี่แม่เก็บมุน
อ่ะนี่เด้
<laughs> มุนอุ้ยตุยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยคักแท้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
หายใจไกลๆเลยดอกงามอยู่ ถ้าบ่มาทันนี่
ไปแล้ว
คือบ่เหลือแล้ว
เก็บแบบนุ้นหน่อย คุณนะพี่น้องเอ้ย
ดอกรีบนะ ดอกบ่คือแม่มื้อนั้นไปเก็บ อ่ะ
คุณนะมันอยู่ในหลืบมันอยู่ในมุน มันมาขึ้นไม้เฮาเนาะพี่น้องเอ้ยมันอยู่ใต้หญ้า มันก็เลยบ่งามดอกมันบ่งามว่ะแต่กินได้คนนี้
บ่ว่าแล้ว
ถึงจะไม่สวยก็กินได้พี่น้อง นี่โอ้ โอเคอยู่ได้มาอีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
น้อยมัน ดอกสวยอย่างสวยเลย
ได้อีกโอ้สวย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 พี่น้องลองดู คุณแม่ตัดขา เอ้ย
นี่ดิพุ่นอ่ะผู้โยอยู่พุ่นอ่ะทางนั้นก็มี
อุ้ย อุ้ยดอกงามๆพี่น้องเอ้ยมึงดู
ทางนี้ก็มี พุ่นอ่ะพุ่นอ่ะมันเข้าอยู่พี่คนเลย้
โอ ย
พุ่นดู
โอ้ย
อ่อนซ้อนพี่น้องเลย
ตาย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 งามงามงาม
เป็นหมู่เลยบาดนี้ ตาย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 
โอ้
เอาวางไว้ก่อน เอาใส่ตะกร้าเลยดีกว่า
พี่น้องเอ้ยมึงดู
ดูเอ้ยอ่อนสวนบ่พี่น้องเอ้ย
พูดนะ
พูดอ่ะ พูดอ่ะ
พอนะ
ยกขึ้นมา
งาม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 
น้อง อยู่บนขาดู
งาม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 พี่น้องเอ้ย พูดนะ
ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บมันอยู่ใต้อัน ยังไง
เตะต้นมอด
ใต้หญ้า
เตะต้นมอด
มึงดูงามดินี่
พูดนะอุ้ยสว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 ย
มันมีหลายมันมีหลาย
จัดการจัดการจัดการ
ฮะ โอ้ยมื้อนี้เฮาสิได้กินดังแซ่บเลยบัดนี้
พูด คักพูดนะพูดนะโอ้พี่น้องเอ้ยพูดนะ
แม่เฮาเป็นจุ่มดู
โอ้ย
มาแม่ มาแม่
สวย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 
พูดนะพี่น้องจ๋า
ไป
โอ้ย
โอ้ยตายตาย เก็บงามๆเด้อเอ้ย เก็บงามๆ <laughs> จะเก็บมุนเด้อ
บ่ม่วนดอกค่อยๆเอา
หุ่นนะ
ใจเย็น
ใจเย็นๆมีหลายดอกอยู่พี่น้อง
ๆใจเย็นๆมีเยอะเลยแค่ว่าพวกเจ้ามองบ่เห็น
เอาไป
พุ่นน่ะ
บีเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่
โอ้ยขึ้นอยู่ได้อยู่ได้อยู่
บ่ในทางนั้นบ่เนี่ย
เออ
มาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน
โอ้
พุ่นน่ะ
นี่นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยตาย
ไม่มีใครเห็น
พุ่นนะ
ถ้าเฮาบ่เปิดเฮาก็บ่เห็นได้จ้า
พุ่นเอาเลย
ระวังมือ
เอาเลยเอาเลย
มีดแม่ พุ่นน่ะพี่น้องจ้ามาเด้
ดกออกมา
อพี่น้องบ้านเฮา
ดกออกมา
เพราะว่าอยู่เมืองไทยอยู่สวีเดน มารับมาชมมาหาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อจ้ะ มวนมวนๆแม่ลูก
นี่อันนี้ได้แล้วนะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรอันนี้
อันนี้ก็
ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยมันดูเต็มเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพี่น้องเอ้ยหันก็มีอีกดอกหนึง
ว้ายพุ่นน่ะ
นั่นละนี่ก้อนน้อยหนึงดอกน้อยก้อนพี่น้อง
มันบ่น้อยแล้วลูกเอ้ยใหญ่เลยลูกพุ่นน่ะ
โอเคอยู่
อืม
เออสวยสวยสวย
มาบาดนี้
ดอกดีพี่น้องเอ้ย
เอาดอกนี่บาดนี้
โอ้
เอาหญ้าเอากัน
ดอกงามแท้
มึงดิเห็นบ่มึงดูว้ายพี่น้องเอ้ย
ดอกนี้ตัดขา
ตัดมาติยังบ่ทันตัดติ
เออ
เอามานี่ยับมาอีกมานี่
โอ้ย
อยู่พี่
ยังมีเนาะสูลืบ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 พี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่เอ้ยหลายเด้อค่ะเด้อ
นี่เอา
บ่อยากพากเด้อบาทนี่ม่วนกุบมาแล้ว
เอาดอกนั่นเอาดอกนั่น
สมกับสายา
อุ้ยปีกมาก็หลายดอกขึ้นแต่มันนะ
ม่วนกุบในดงเห็ดพี่น้องเอ้ยมันก็สิแม่นอีหลีล่ะพุ่นน่ะ
ตายตายตายน้อง
พุ่นน่ะ
เพราะมันเกิดอ่ะ
มันเกิดจังซี่มันละเกิดจังซี่ ตาดีได้ตาร้ายเสียพี่น้องจ๋าเบิ้ง
นี่พี่น้องเอ้ยได้มาอีกแล้วครับ อีกสองดอกอุ้ยงาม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 ลองดูพี่น้องเอ้ยนี่ขางก่อนนี่งามงามมึงพี่น้องเอ้ยตีมึงเห็นบ่เนี่ย <laughs> อีกสองดอกพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนี่สีสวยพี่น้องมึงดูอู้ดอกนี้งามดอกนี้งามนะนี่ปอนี่นี่โอ้ยตายตายพี่น้องเอ๋ยอยู่ใต้หญ้าพี่น้องเอ๋ยเห็นบ่นะเห็นบ่เห็นบ่โอ้ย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 อยู่ใต้หญ้าพี่น้อง โอ้ยสิเละมันสิเละ มันสิเละพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเละแล้ว
มันอยู่ในหลืบ
อีกดอกหนึ่งนี่ <laughs> โอ้ยนี่เอ้ย อีกครึ่งหนึ่งของมันนี่พี่น้อง โอ้ยไปละ โอ้ยไปละ <laughs> เอ้ยคักเนาะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกกลุ่มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยมึงดู โอ้ยอันนี้ก็ถึงเจ้าป้ากินจากน้อยอยู่
กลุ่มใหญ่
แต่ขางามพี่น้องเอ้ยมึงอะมึงขาแม่เอ้ย
นั่นดิ
พูนนะพี่น้อง
มีเห็บด้วยมั้งเนี่ย เห็บกระโดดได้หรือเปล่า
ก็สิแม่นสั้นละ จัดไป จัดไปพี่น้องเอ้ยกลับไปนี่ไปอาบน้ำนะพี่น้องเอ้ย บ่สั้นถึงเห็บกัด <laughs> โมโหโตเด้
นี่ดิ มันไปจักแม่นบ่แม่น
มันเป็นเห็บอันนั้นมันเป็นเห็บ
ดิ มาไหนมากลุ่มนี่อีก
มึงดูสองดอกพุ่นนะเอ้ย
เขาบ่ต้องไปไกลนะเอาอยู่ใกล้ๆนี่แหละวะ
ก็หาอยู่ใกล้ๆกันนะหา
ไม่ต้องไปไกล
หาวนอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอาใกล้ๆนี่แหละ
หมองเดียวเนี่ย
บ่ได้ย่างไกลเด้พี่น้องอยู่หม่องเดียวกันเบิดนี่
เกือบเครื่องตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ ฮะ ได้ละ
นี่จับไส้เนี่ย
นี่นี่ดิ
พี่น้องมึงดู
นี่ดิ
มึงดู ขากบ่ เอ้ยได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยหมองเดียวหมองเก่านี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยงามงาม
วายมางามแท้ละลูก ดู เอาดู
นั่นละ
พี่น้องเอ้ย
พุ่นนะพุ่นนะ
ท้ายจ้อจ้อจักกี้
พุ่นนะ
อุปุอิปิ
โอ้ยงาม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 
พุ่นน่ะ
พุ่นนะ พุ่นนะ ปาดพี่น้องเอ้ย
ทินของเขาตัวนี้
ฟังเสียงเอาพี่น้อง เสียงกรุบกรุบ พุ่นนะ
ปุ นี่
สวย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  จัดไป วางกรุบอุ้ย เกือบเครื่องตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ยังต่อยังหาต่อเขาพี่น้อง นี่นะนี่หลืบนะ
โอ้ยมันอยู่ในเหลือโพดโพ บักโมบักแตงอีพ่ออีแม่
นี่หลืบจังวะ
เจ้าอยู่ในหลืบข่อยจังไดสิเห็นตาแหงบ่ดีอยู่ เจ้าก็ เล่นบักเล่กับข่อยคักเนาะ
โอ้ย
ก็สิได้กิน
เละ มุนอุ้ยตุ้ยแล้วมันดอกนี้
ไม่เอาเอาเอา
เอาหมด เอามาเขาไปผัดคือเก่า พุ่นนะพี่น้องเอ้ย พุ่นนะพี่น้องงวดนี้เขาก็สิได้หลายก็เก่าพี่น้องเอ้ยหลายก็ทงงวดอยู่มึงดู
ถึงเห็ดผึ่งหวาน
คักอีหลีล่ะเห็ดถึงหวานได้3ดอกที่เหลือเป็น เห็ดมันปูทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย <laughs> คักบ่ พุ่นนะหานะพ่อแม่นะ มึงเห็บใต้ขาข่อยดูพี่น้องเอ้ยเห็บนั่นน่ะ เนี่ยเห็บนั่นน่ะ มึงดู มึงดู เห็ด เห็ด ระวังโตเด้อพี่น้องเอ้ย มึงดีๆ นี่ได้ดอกน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ดอกงามชุ่มชื่นดีพี่น้อง ไอ้นี่ก็ได้ อุ้ย เห็ดพี่น้องเอ้ย
เอามา
นี่ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย
แต่ว่าสองคนนี่ตาฮ้ายเด้อพี่น้อง มีสี่ตาเด้อนี่ ใส่แว่นตากัน
โอ้ย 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 ระวัง ระวังหน่อย เออ หมดแล้ว
หมดแล้ว เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
มา โอ้ย เอาไปมาตะกร้าเฮาดู
โอ้ เดี๋ยว
พี่น้อง
ดีเดียวตะกร้าใหญ่มากพี่น้องเอ้ย
เอ้ย เกือบ เกือบ
เกือบ เกือบมาสิ
อ่ะ ไป พุ้นน่ะ
โอ้ ดอกนี้ใหญ่
เกือบ แท้เอ้ย เกือบ
เกือบเหยียบแล้ว
อยู่ใต้ดากเจ้าของ
มา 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 มา
ให้เด้ลูก อ่ะ
โอ้ พี่น้อง
นี่เด้ ดู มีอีก
พุ้นน่ะ โอ้
มันๆ กันพี่น้องเอ๋ย
ขางามแท้พี่น้องเอ๋ย
น่า
โอ้ยเนาะ
เจสันมาแฮงม่วนครับ
นี่นะเจสันบ่ได้มา <laughs> เอาอีกละ
นี่
ใส่
ไปทางพุ้น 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 เออ นี่ละ
พุ้นนะพี่น้องเอ๋ย
บอกแล้วเด้ ตาดีได้ตาร้ายเสีย พี่น้องจ๋า มันอยู่ในหลืบ
<laughs> หลืบ หลืบข้าวโพด หลืบจนแบบว่าย่างผ่านไปสิ ก็ได้ พุ้นนะพี่น้องเอ๋ย งาม
มีอีก เฮาอีกบ่ โหดิ
หา หาสันตัว มีเพ้นนะ ตีหาเอาแล้วพี่เนี่ย เอ้ย เนาะ
หากบหาอึ่งแท้
หาฮู หาฮูกบอ่ะ นี่เจ้าป่าพี่น้องเอ้ย เจ้าป่าเพิ่นนะ กำลังผสมพันธุ์กันอยู่ <laughs> พุ้นนะพี่น้อง มีเพ้นได้
มาแม่ มา
ได้แม่ กลุ่มแล้วพี่น้อง
มาแม่
พุ้นนะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
โอ้ย งาม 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 งาม
เออ
โอ้ เก็บ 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 เก็บ
พุ้น
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
งามคัก มา มานี่
อยู่ในหลืบพี่น้อง
ทางนี้อีก
พุ้นนะ
ซัว ทางนี้อีก ซัว มา หม่องนี้อีก
โอ้ย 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 นั่นโพดพี่น้อง
โอ้ย แต่เฮาบ่มาเก็บนี่แม่นแล้วซาดเนาะ นี่ นี่อีก
พุ้น พุ้นนะ โอ้ย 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 โอ้ย
เอา อยู่ในมือ งามๆ พุ้น นั่นเน่าแล้วมั้งนี่
ไปโลด
โอ้ย หล่น นี่
เรียบร้อย นี่พี่น้องเอ้ย จัดการใส่เลย โอ้ย นี่บ่หาตีมึงสันวะ
จ้า เอาซ้ำนี่แล้วจ้าเด้อ มาพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาเบิ่ง
โอ้นะ
นี่ ฝีมือแม่ลูก
น้องเอ๋ย ได้เต็มถาดหนึ่งแบบพี่น้องเอ๋ย มึงดู คนนี้ได้หลายอยู่พี่น้องนะ